คือตานะโมตัสสะตังอะระหะตังภาวาสาเป็นขนาดพระธรรมโอวาท จักเจอตั้งอยู่เมินนานเป็นหนทางที่พึ่งของคนสิ้นประมาทมัวเมา เอได้เอาอาสวะกิเลสได้เข้าสู่เขตเนรปานนปุญญาโดยได้ปฏิญาณ
หากพุทธศาสนิกชนหรือประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เคยเดินทางขึ้นมาท่องเที่ยวกราบไหว้สักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนวัดพระธาตุดอยคำ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ มักจะพบเห็นศาลของปู่แสะย่าแสะที่ตั้งอยู่บริเวณจุดเชิงเขาทางขึ้นวัดพระธาตุดอยคำ ซึ่งบริเวณภายในศาลแห่งนี้มีรูปปั้นเสมือนของยักษ์สองผัวเมีย มีนามว่าจิคำ คือปู่แสะและตาเขียว คือย่าแสะและรูปปั้นองค์พระฤาษีอีกหนึ่งตน มีชื่อวาสุเทพฤาษี ซึ่งเป็นของปู่แสะย่าแสะ นอกจากนี้บริเวณโดยรอบศาลยังมีรูปปั้นควายบริวารอีกเป็นจำนวนมากตามแต่ละขนาด ที่ชาวบ้านหรือผู้ที่ผ่านไปมาให้ความเคารพศรัทธาแวะเวียนนำมาถวาย ทีมข่าวได้มีโอกาสขึ้นไปกราบนมัสการ ท่านพระครูสุนทร เจติยารักษ์ หรือครูบาพิน เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยคำ และสอบถามถึงประวัติตำนานความเป็นมาของปู่แสะย่าแสะ ทราบว่า
ตำนานหรือประวัติของปู่แสะย่าแสะ ความจริงปู่แสะย่าแสะก็เป็นมนุษย์ แต่ คนโบราณ มนุษย์ที่ชอบกิน เนื้อมนุษย์เหมือนกันเป็นอาหารเขาเรียกว่ายักษ์ เขาก็เลยเรียกว่ายักษ์ปู่แสะย่าแสะ เพราะฉะนั้น ในตำนานนี้มีนาน มีตั้งแต่สมัยอดีตกาลสมัย เขาบันทึกใน ตำนานประวัติบอกว่า ในอดีตนั้น ที่ดอยคำแห่งนี้ เป็นที่อยู่ของยักษ์สามพ่อแม่ลูก ก็คือองค์พ่อปู่แสะแม่ย่าแสะแล้วก็ วาสุเทพฤาษี นะ ในอดีต เขาคนเขียนตำนานบอกว่าพุทธเจ้าเสด็จมาที่นี่ เขาบันทึกเป็นตำนานพระเจ้าเรียบโลกก็คือพระพุทธเจ้าเสด็จรอบโลกนั่นเอง เสด็จมาที่นี่มาโปรดยักษ์ เพื่อขอร้องให้ยักษ์เลิกกินเนื้อมนุษย์ แต่ยักษ์ยังอยากกินเนื้ออยู่ สำหรับลูกนั้นเลิกได้จึงขอบวชเป็นฤาษี แต่สำหรับพ่อแม่คือปู่แสะย่าแสะนั้นเลิกไม่ได้ ก็ขอกินเนื้อสัตว์แทน พระพุทธเจ้าก็ไม่อนุญาตบอกว่าให้ไปให้ไปถามเจ้าเมือง ยักษ์ก็ไปถามเจ้าเมือง อ่าเจ้าเมืองก็อนุญาตให้กิน ปีละตัว อ่าแต่ยักษ์ทั้งสองนี้ชอบกินเนื้อสัตว์ กินกินไม่เหมือนกัน ก็คือ อ่าปู่แสนั้นจะชอบกินควายเผือก อ่าเขาคำ ก็มีควายสีเผือกแล้วเขาสีทอง อ่าส่วนย่าแสผู้เป็นภรรยาชอบขอกิน อ่า ควายดำกลีบผึ้ง ก็คือควายตัวสีดำ แต่เล็บเป็นสีเหลืองเนี่ยควายดำกลีบผึ้ง อ่าเพราะฉะนั้น ปัจจุบันนี้ <coughs> เมื่อบ้านเมือง เกิดความเดือดร้อนแห้งแล้ง ชาวบ้านชาวเมือง ก็จึงมีการบวงสรวงองค์พ่อปู่แสะย่าแสะ ด้วยการถวายเนื้อ อาควายสดๆโดย ได้เชิญร่างทรงมาประทับเชิญวิญญาณของทั้งสองมาประทับ แล้ว ฆ่าควายให้กินเนื้อสดๆ ประเพณีนี้ นิยมถือเอาวัน ขึ้นสิบสี่ค่ำ ก่อนวันวิสาขบูชา วันวิสาขบูชา ถือว่าเป็นวันเลี้ยงปู่แสะย่าแสะ สมัยโบราณนั้น คนเมืองเชียงใหม่จะมารวมกันหมด เมื่อมีพิธีนี้เกิดขึ้น นะ เพื่อมา ดูการเลี้ยงดู และก็มาร่วมกัน อขอให้ความผาสุกบังเกิดขึ้นในเมืองเชียงใหม่ อันนี้เป็นตำนานการบวงสรวง การเลี้ยงยักษ์ปู่แสะย่าแสะ
สำหรับงานประเพณีเลี้ยงดงนะคะของตำบลแม่เหียะแล้วก็เทศบาลเมืองแม่เหียะแล้วก็สภาวัฒนธรรมตำบลแม่เหียะที่เราได้ร่วมดำเนินการมาเป็นประจำในทุกๆปีนะคะสำหรับในปีนี้ก็จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะซึ่งในปีนี้ก็จะต้องเป็นไปตามสถานการณ์ของ ปัจจุบันของเราก็อย่างที่เราทราบกันอยู่นะคะก็คือสถานการณ์โควิดนะคะการจัดพิธีกรรมของเราในปีนี้ก็จะเป็นไปในลักษณะของ วิถี New Normal นั่นก็คือทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรมก็ต้องสวมใส่หน้ากากนะคะแต่ว่าเราจะไม่มีการประชาสัมพันธ์หรือว่าแจ้งให้กับนักท่องเที่ยวหรือว่า ผู้คนที่เขาเลื่อมใสศรัทธาเข้ามาร่วมพิธีกรรมนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด สิบเก้า ค่ะ
แล้วรูปแบบการจัดเป็นยังไงบ้างครับ
รูปแบบการจัดก็จะคล้ายๆกับทุกปีที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าอาจจะมีการปรับ ในเล็กน้อยในส่วนของในเรื่องของการทำพิธีกรรมนะคะ ซึ่งทุกปีเนี่ยจะมีการบวงสรวงด้วย กระบือนะคะ อย่างที่เราทราบกันอยู่ก็คือ เราจะมาเซ่นไหว้ในพิธีในบริเวณพิธี แต่ว่าในปีนี้เราจะปรับไปก็คืออาจจะใช้ในลักษณะของทำไม่ไม่ไม่ต้องแบบฆ่ากระบือเนี่ยนะคะ เราก็อาจจะใช้แบบไปลักษณะของการไปซื้อ เนื้อซื้ออะไรมาแล้วก็มาทำพิธีให้ประกอบเป็นพิธีในลักษณะให้เราได้ทำพิธีกรรมเพื่อเซ่นไหว้ปู่แสะย่าแสะให้ให้เราได้ทำเหมือนเป็นประจำทุกๆปีค่ะ
ส่วนพิธีกรรมเลี้ยงผีดงและบวงสรวงปู่แสะย่าแสะจะมีการประกอบพิธีในวันขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือนเก้าเหนือตามปฏิทินล้านนาก่อนวันวิสาขบูชาของทุกๆปีในปีนี้เทศบาลตำบลแม่เหียะจังหวัดเชียงใหม่ได้มีการประกอบพิธีแบบเรียบง่ายเนื่องจากอยู่ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยมีเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลแม่เหียะร่วมกับผู้นำชุมชนนำเครื่องเส้นสังเวยเนื้อควายเครื่องในดิบและขันตอกดอกไม้ธูปเทียนร่วมกันประกอบพิธีไหว้ศาลบวงสรวงยักษ์ปู่แสะย่าแสะและประกอบพิธีกรรมเลี้ยงผีดงตามประเพณีความเชื่อของท้องถิ่นที่ยึดถือปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างยาวนานตั้งแต่อดีตกาลเพื่อบนบานผีป่าเทวดาอารักษ์ให้ช่วยปกป้องผืนป่ามีฝนตกต้องตามฤดูกาลรวมถึงคอยปกป้องคุ้มครองชาวบ้านให้อยู่ร่วมกันด้วยความผาสุกร่มเย็นอีกด้วย
อาจารย์ครับความเชื่อและความศรัทธาต่อปู่แสะย่าแสะนะครับเป็นไงบ้างครับ
พูดถึงความเชื่อศรัทธาต่อปู่แสะย่าแสะนะมันมีมีมานานแล้วนะ มาเป็นพันกว่าปีแล้วนะครับ ชาวเชียงใหม่นี่จะเคารพนับถือ นะกราบไหว้บูชาปู่แสะย่าแสะ อย่างต่างเนื่องจากปู่แสะย่าแสะนะท่านเป็นเทวดา ที่มีฤทธิ์นะครับ ท่านก็ดูแลพระพระบรมธาตุเนี่ยมาตั้งแต่พัน สามร้อยสามสิบสี่ปีแล้ว ฉะนั้นคนจะมีความศรัทธาต่อปู่แสะย่าแสะ
จะตัดอ่ะป้าเขายังบ่กล้าเลย เพราะไม้ทุกต้นทุกอันเนี่ยเป็นของปู่ของย่าหมด เปิ้นดูแล
สมัยปู่ย่าตาทวดเนาะ ดั้งเดิมมายายเปิ้นก็อู้ให้ฟังว่าปู่ย่าเนี่ยศักดิ์สิทธิ์รักษาคนรักษาป่าผืนป่าเนาะ รักษาผืนป่าบริเวณนี้เอะกะ
ตันอาราธนาสังฆวาสาเป็น
ถ้าเรา เยียะหยังบ่ดีไปเปิ้นก็จะมาเยียะให้เราเอะนะความเชื่อของพ่อแม่เปิ้นอู้เคยอู้ให้ฟัง
พระธรรมโอวา จักเส ตั้งอยู่ในนามเป็นหนทางที่พึ่งของคนสิ้นประมาท มัวเมา เอบรรเทาอาสวะกิเลสเข้าสู่สู่การเนรปานาปุญญาโดยได้ปฏิญาณ
ทีมสนามข่าวออนไลน์ รายงาน